ในการทำไวน์มังคุดในครั้งนี้นะครับ วัตถุดิบเราก็มีนะครับ มังคุด ถัดมานะครับเป็นน้ำตาล น้ำเปล่า สะอาดหน่อยนะครับ ถังเปล่าครับ และ ยีสต์ ก็ตอนแรกนะครับเราก็นำมังคุดนะครับ มาแกะเอาเนื้อออก ครับที่เราต้องแช่น้ำไว้เลยนะครับเพื่อว่าปอกกองไว้ข้างนอกนะครับมันจะผิวคล้ำไม่สวย เราก็เลยต้อง
แช่น้ำไว้ก่อน
แช่ในน้ำสะอาดนะครับ
ปอกไปวัน
ในขณะที่กำลัง
ปอกมังคุด
ปอกมังคุดอยู่นั้นนะครับ ทางอีกด้านหนึ่งที่เตาเราก็ ต้มน้ำสะอาดรอไว้ ตอนนี้คุณย่านะครับก็ได้ใช้
ด้วย
กระบวยที่มีรูนะครับกดบี้นะครับให้มัน เละ
แตกอืม
แตกเละนะครับ
จริงๆจะไปปั่นก็ได้ แต่กลัว เม็ดแตกค่ะ
หลังจากเอากระบวยกดนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะครับครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำมังคุดที่เราบี้ไว้แล้วนะครับมาเทใส่เลยนะครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับ
ต้มสักสิบนาที ให้เดือด
น้ำห้าลิตรนะครับ แอปมังคุด สี่โลนะครับ ครับตอนนี้ มังคุดเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบ นาทีในที่ต้มมานะครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับที่ต้มมานะครับตอนนี้เราก็ จะเริ่ม ทำอะไรนะครับ
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ
หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลกรัม
ลองลองหนึ่งกิโลก่อนนะคะ ลองลองหนึ่งกิโลก่อนแล้วเดี๋ยวลองชิม
ลองหนึ่งกิโลกรัมก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองชิมคนไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะเนื่องจากมังคุดที่สั่งมานั้น ความหวานน้อยนะครับก็เลยต้องใช้น้ำตาลช่วยนะครับ หลังจากใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือด
จากน้ำมังคุดนะคะเย็นตัวลงแล้วเราก็ตักน้ำมังคุดเนี่ยเข้ามา ใส่ไว้ในแก้วในภาชนะนะคะ ภาชนะนี้ต้องสะอาดนะคะ ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว ยีสต์ ที่ใช้ทำขนมปัง นะคะ ยี่ห้อนี้ หรือใครจะซื้อยีสต์ที่ทำไวน์โดยตรงก็ได้นะคะ สั่ง Lazada สั่ง Shopee มีค่ะ แต่อันเนี้ยซื้อตามร้านเบเกอรี่มีขายทุกร้านใหม่นะคะ ใส่ไปประมาณเกือบ หนึ่งช้อนที่เราทานอาหารเนี่ยค่ะ ช้อนกินข้าวเราเนี่ย หรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ คนซะหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้ยีสต์เขาทำงานนะคะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ายีสต์ทำงานแล้วจะเป็นอย่างไร เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เย็นสนิทแล้ว เราก็จะช้อนเอา เมล็ดของ มังคุดออกก่อน จะง่ายต่อการกรองลงไปใน ถังหมักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงไปในถังบรรจุ เดี๋ยวเราจะหมักกรองใส่ถังแล้วเราจะทำอะไรต่อ
หลักที่กรองน้ำเสร็จแล้วนะครับ เอาเนื้อออกนะครับ เหลือแต่น้ำนะครับ สภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับ
นี่คือยีสต์
น้ำมังคุดนะครับ แล้วยีสต์ที่แช่ไว้นะครับ
นี่คือยีสต์ใช้ได้นะคะ มีประสิทธิภาพค่ะ
สิบห้านาทีผ่านไป
ค่ะ มันก็จะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่ายีสต์ไม่ตาย เราใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเท
แล้วจากนั้นเราก็เอายีสต์ทำไมนะครับ
เทลงไปค่ะ หน่อยหนึ่งก็จะเหลือไว้ เพราะว่า เหลือไว้สักนิดนึงค่ะ ถ้าถ้าเราใส่เยอะเกินไป มันก็จะเมาเยอะค่ะ แต่ถ้าเราใส่น้อยเกินไปก็จะแอลกอฮอล์น้อย
ใส่ไปเลยก็ดีนะครับแอลกอฮอล์เยอะได้ยิ่งดี
อ่าโอเคค่ะ พี่ปู่บอกเอาหมดค่ะ
หมดครับ
อยากได้แรง
เสียดายก็ต้องไปเททิ้งนะครับ
อยากได้แรงๆนะคะ ตอนนี้ทำไมถึงเมาแอลกอฮอล์เยอะเพราะน้ำตาลที่ใส่ลงไปตอนต้มน่ะ ยีสต์มันกินหมดเร็วตามกำหนดก่อนกำหนด มันก็จะทำให้ ไวน์ของเราเนี่ยจืดไม่มีความหวาน เราต้องดูด้วย
หลังจากนี้เราจะเขย่าใช่ไหมครับย่าครับ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็ปิดฝา นะคะ แป๊บนึงค่ะ ปิดฝาให้แน่น ทำการเขย่า มันอยู่ที่เธอ
เขย่าแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เข้ากันเล็กน้อย
ทั่วๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เปิดฝา
เปลี่ยน
ค่ะ เปิดฝานี้อ อกนะคะแล้วเรานี้ก็เตรียมเปลี่ยนจุกไวน์นะคะที่
ปิดฝาไว้เราก็จะใช้สำลีนะคะสำลีนี่เป็นสำลีทำความสะอาดใบหน้าอะไรพวกนี้เป็นของใหม่นะคะเอามาวางบนทิชชู่อย่างนี้ ถ้าใครมีสำลีแบบทั่วไปก็ขยุ่มได้เลยค่ะแต่ของย่าเนี่ยเป็นสำลีแผ่นนะคะเลยเอามาม้วน รวมกัน นะโดยใช้ทิชชู่ในรองข้างล่าง แล้วย่าก็ม้วน สำลีนะคะ ทำไมต้องใช้สำลีทำไมไม่ใช้ผ้าเพราะสำลีจะมี ความความโปร่งนะคะอากาศสามารถผ่านถ่ายเทได้นะคะเนี่ยเราก็ทำลักษณะนี้ อากาศก็จะระบายได้นะคะ
หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนจากฝานี้ เอาตัวที่เราทำเนี่ย ยัดลงไป ไม่ต้องแน่นมากนะคะ ให้พอรู้ว่า อืม ปิดอย่างนี้ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเรา
ทิ้งไว้
หลังจากนี้อีกสิบสี่วัน
สิบสี่วันเรามาดูกันนะครับ
ค่ะเรามาดูกันค่ะ
ไวน์มังคุดไปแล้วนะครับนี่เรามาดูกันนะครับ ว่ามังคุดจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับแม่บ้านก็มีเครื่องดูดน้ำนะครับ สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้านะครับ ดูดน้ำ มังคุดนะครับ ที่หมักเรียบร้อยแล้วสิบสี่วันนะครับ ตัดน้ำไหมหน่อยนะครับ
ยกสูง
ไม่ต้องเทนะครับ
พ่อยกสูง
ช่วยกันนะครับสองคนนะครับ ครับคุณโกนนะครับ เนื้อมังคุดนะครับ
ครับ มี
นี่ก็ดูดครับกลิ่นแอลกอฮอล์หึงเลยครับตอนนี้
เริ่ม เร
สเกลิ่ว่าไงครับ
มใช้เครื่อง
ใช้เครื่องดูดครับสเกล
ใช่
นี่ครับ
เอาให้ตรงด้วย
มีตรงด้วยนะครับนี่หลานบอกให้เอาตรงตรงด้วยนะครับ ดูไก่กระเผลอเรื่อยเลย
อืม
ดูนะครับ อีกนิดนึงนะครับ
เหลืออีกที่จริง
ดูดออกมาแล้วนะครับ น้ำนะครับ ใสนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ
ก้นๆเราก็ทิ้งไป
ก้นๆเราทิ้งไปเลยเราไม่ต้องเอานะครับเป็นไงครับสเกลครับอันไวน์มังคุดจะกินไหมครับ
ไม่กิน
ทำไมครับเมานะครับไปนะครับ
เมา แต่ห้ามกินครับ
เด็กห้ามกินโอเคครับ แจมได้ตลอดครับคนนี้ครับ หลังจากที่ดูดน้ำออกแล้วนะครับ เราก็นำน้ำที่เราใส่หม้อไว้ดูดออกมาแล้วนะครับ มาตั้งไฟนะครับ เพื่อทำการน็อกยีสต์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับ ปิดฝาแล้วครับ ก็เตรียมขวดไว้สำหรับรอแล้วนะครับ เดี๋ยวพอในการน็อกยีสต์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการกรองครับใส่ขวด
อืมขณะที่รอเราก็ลวกขวดด้วยน้ำร้อนค่ะ
ในขณ ในขณะที่รอนะครับเราก็เอาน้ำร้อนนะครับ
อืม
น้ำร้อนนะครับลวกขวดไปนะครับ เพื่อตอนนี้นะครับ หลังจากที่กรองมาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มเดือดนะครับ
เอาละพอ
นะครับ ยีสต์เริ่มตายแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ปิดไฟครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็ตักใส่ขวดแล้วนะครับ
ลวกน้ำร้อนก่อนนะคะภาชนะ
น้ำร้อนหมดทุกชนิดนะครับภาชนะทุกอย่างนะครับ กรอกลงไปนะขณะที่ยังร้อนๆเลยนะครับ กระเด็นครับกระเด็นครับระวังครับ ครับนี่แหละครับไวน์มังคุดนะครับ ยังไม่ได้ชิมนะครับปู่นะครับไวน์มังคุดเดี๋ยวจะล่องลองครับ
ตวงขนาดไม่ตายเลยลูก
หลังจากกรอกใส่ขวดแล้วนะครับแม่บ้านก็นำมานะครับ แช่น็อกในน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ เสร็จแล้วครับไวน์มังคุดครับ